สวัสดีครับ อยู่กับเราครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านของพังศรีจันทร์คนสวยนะครับผม โอ้ครับ สวัสดีครับเล่สวัสดีครับน้อย โอ้ดูครับอ้อนแล้วครับอ้อนแล้วครับพังศรีจันทร์ครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมยามถามข่าวครับเยี่ยม ถามอาการของควาญเอ็มหน่อยนะครับ วันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาอาหารให้พังศรีจันทร์กินก่อนครับ ผมที่เขาร้องขอกินเมื่อกี้ครับ ศรีจันทร์ สวัสดีค่ะก่อนแล้ว ให้น้องกินอ้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามอาการของควาญเอ็มนะครับ ที่วันนั้นนะครับ นาทีชีวิตครับ ที่ควาญเอ็มนี้รอดมาได้ไงครับ ผมเดี๋ยวเราไปถามอาการของควาญเอ็มกันนะครับ ผม สวัสดีครับควาญเอ็มครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับอีซีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับ ไม่ทราบว่าจะมาทำอะไรครับ เกี่ยวอะไรครับ
มาถาม
ผมมาตามไทยเหรอครับ
ความ อาการของควาญเอ็มนะครับที่
คือว่า วันนั้นผมไปเอาน้ำให้ ควานเขากินแล้ว โยนไปครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วมันตก ครั้งที่สองมันตก ครั้งที่สองก็โยนไป หันมาเลยครับ
หันมาเลย
ครับ
แล้วเขาทำถูกตรงไหนบ้างครับ
ถูกบริเวณไม่ถูกครับ มันถูกแฉลบแฉบข้างร่างกายนิดหนึ่งครับ
อ๋อไหน
ตรงนี้ครับ
โอ้ครับนี่ที่
ทำนิดนึง ที่ไม่มีซี่โครง
อ่ะนี่อะไรถูกตรงนี้ครับนี่
งาครับ
โอ้งา
แล้วก็
เฉียดไปใช่ไหมเฉียดไปใช่ไหมครับผม
ครับ แล้วก็ถ่ายไว้ด้วยครับ
อ๋อ
ช้างก็ถ่ายไว้ด้วย พอดีติดมอไซค์ดีมคันนั้นนะครับ
ของควาญเอ็มใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้ว ควาญเอ็มตอนนั้นรู้สึกอย่างไรมั่ง
รู้สึก ไม่ตกใจครับ
อ๋อ
เพราะว่า ยังไงอ่ะ มันก็ ธรรมดาของควานช้างครับ
อ๋อควาญเอ็มคิดว่าตัวเองจะรอดไหมที่วันนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าช้างนี้ก็เคยมีประวัติมาแล้วครับ
อ๋อ
ประวัติศาสตร์ เลย
ควาญเอ็มตอนนั้นน่ะทำไงถึงรอดมาได้ครับผม
ลงเฮือ
โหร้องด้วยร้องขู่เขา
เขาก็เลย ลงเฮือ เขาเลยอันนี้
วิ่งออกไปเลย
ยก ขึ้นแล้ววิ่งไปเลยครับ
โอ้วิ่งไปเลย
ครับควานก็ตกด้วยครับ
อ๋อ แล้วตอนนั้นรู้สึกตัวไหม
รู้สึกครับ ผมไม่ได้ โดนแทงนะครับ
อ๋อไม่
โดนแค่ไถโดนแค่ไถ
ทำไม่ถูกใช่ไหม ไถไม่ถูกถลกนี่นั่นใช่ไหม
ครับถลกขาถลกมือถลกลำตัว
ก็ยัง อ๋อก็ยังรู้สึกดี
ครับ
เลยวิ่งหนี
ช้างวิ่งหนีครับ
อ๋อคนได้วิ่งลุกหนีไหม
ช้างวิ่งหนีคนไม่หนีครับช้างวิ่ง
โอ้คนอยู่ตรงนั้นเลย
<laughs> ช้างลุกยังไม่ขึ้นครับ
<laughs> แล้วใครพาไปโรงพยาบาลครับผม
คุณหมออะไรอะ
หมอพร
หมอเตย
หมอพร
หมอเตยหมอ
อ๋อ
นี่ครับแจ็คกี้อะไรชาร์ป
โอ
พาไปครับ
้ ครับมา ครับคุณหมอเตย
เอารถสีแดงไปครับ
ขึ้นรถไป
แล้วไปเจอ สีแดงรถหมอสีแดงครับ
อ๋อ
แล้วไปเจออยู่ โรงพยาบาลหมอนัทครับ
อ๋อ
เจอโรงพยาบาลหมอนัทพา คนอะไรครับ พาคนไทย จับกล้องไม่ เขาเป็นโรคเบาหวานเขาวูบ
อ๋อ
อ๋อเจอพอดีครับ
โอ้เจอกันพอดีที่โรงพยาบาลพอดี
ครับ
แล้วนี่หมอนัดไปหาหมอวันนี้
ไม่มีนัดครับเพราะว่าไม่เป็นไรเอ็กซเรย์ดูแล้วไม่เป็นไร
อ๋อที่ นั่นแหละวันนี้หมอนัดไปโรงพยาบาลใช่ไหมวันนี้
ดีละ
ใช่ไหม
อะไรนะ
วันนี้หมอได้นัดไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ได้ไปครับไม่มีนัดไม่มีอะไรครับ
อ๋อ ก็ไปหาวันเดียวก็หมอไม่ได้นัดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับผม อันนี้ก็ฟังจากปากของควาญเอ็มนะครับที่รอด ตายมาได้ครับอย่างหวุดหวิดนะครับผม
แต่เขาว่าจะเช่นนั้นก็
นาทีชีวิต
ทำแล้วก็ไม่ปล่อยคนนะครับ
อ๋อครับ แล้ว เป็นไงมั่งทุกวัน
ก็สบายดีครับ
โอ้ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับผลตรวจเอ็กซเรย์มาแล้วทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไร
สบายดีครับ ครับ
ครับผม
ก็ กดไม่ลงครับ
ฮะ
กด เอางกดไม่ลงครับ
กดอะไรครับผม
กดตัวผมไม่ลงครับ
โอ้ใช่ครับคุณมีของดีมั้งกดไม่ลง
ไม่ใช่ครับมันอยู่ที่ดินแข็งด้วยครับเพราะว่า
อ๋อ
ตรงนั้นเป็น พื้นที่ไรอย่างครับ
อ๋อ
คนยังถามหาแต่ของดีผมไปวัดวันนั้น
อ๋อ
ถามหาแต่ของดีเลย
ผมไปวัดที่
มีของดีอะไรเขาว่า ของดีอยู่ที่ทำบุญเยอะๆจะได้
อ๋อ
ลิ
ผลบุญจะได้ส่ง
อลิ
ผลบุญได้ส่งถึงควาญเอ็ม
ผู้
ฮะ
และเลขอะไรครับผมเลขอะไรครับผม
ผมอายุ31 32
แล้วคุณสมพรมาทำไมนี่
มาดูเพื่อนครับผม
อ๋อ
อายุ31 32
เพื่อนอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวมานอนเป็นเพื่อน
สวัสดีครับ
อ๋อช่องอะไรนี่
ช่องน้องพลายเพชรอุทัยไอ้หนุ่มโซกราวครับผมช่วยติดตามด้วยนะครับ
โอ้นี่ครับ ครับช่วยติดตามด้วยครับช่องปืนใหม่นะครับผม
ครับผม
ปืนได้กี่วันแล้ว
สวัสดีแล้วครับ
โอ้2 วันนะครับช่อง
มีทรัพย์กี่ทรัพย์ครับ
พลายเพชรอุทัยนะครับอนุโสกรานครับเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผมเพิ่งปืนใหม่ได้2
มีทรัพย์กี่ทรัพย์ครับ
วันนะครับ FC นะครับผม
วันนี้มาดูเพื่อนครับผมมาดูเพื่อน
อ๋อมาดูเพื่อนมานอนเป็นเพื่อนด้วย
ครับผมแล้วผม
อยู่คนเดียวเลยครับ
แม่ก็ไปอยู่บ้าน
โอ้แม่ไปอยู่บ้าน
ครับแล้วก็
มีคนอยู่บ้าน
ครับผม
มานอนเป็นเพื่อนควาญเอ็มนะครับผม
ผม
เป็นห่วงเพื่อน
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อเป็นห่วงก็
ผมอยู่ แม่ไปงานศพของ ไอ้ตาบุญเลี้ยง บุญหลาน
ที่อยู่บ้านแคนดำบ่
ใช่
อ๋อ ไปงานศพ
พ่อบอย งานศพ
ญาตินะครับผม
ญาติ
ควาญเอ็มก็เลยมีเพื่อนก็ให้
พอนี้แม่ว่าจะมา วันนี้น้องเดียวจะมากี่โมงเขาว่าจะมาน้องเดียวจะมากี่โมงไม่ทราบครับ
น้องดิวก็ไปด้วย
ครับ
อยู่ควาญเอ็มคนเดียว
อยู่คนเดียวครับ
ก็ดูได้ช้าง2 เชือกเนาะ
ครับ
ก็เลยควานสมพรก็มาเล่นด้วยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับผม
ครับผมมาเป็นเพื่อนเขาครับ
ครับ
ครับดีมากเลยนะครับผมมา เป็นกำลังใจให้กับควานเอ็มนะครับผม
ครับเพื่อนเราก็ต้องรักกันครับผมคนไทยด้วยกัน
ครับดีมากเลย
ควานช้างด้วยกันครับผม
มันไม่รักผมครับ
ครับ ฝากอะไรถึง FC ไหม
มีอะไรครับ
ฝากอะไรถึง FC ไหมที่ก็เป็นห่วง
ก็ต้องขอบคุณที่เป็นห่วง วันนี้ก็คุณป้าสมพิษก็ FC คุณป้าสมพิษก็ส่งยามาให้
อ๋อถุงยามให้ควานเอ็ม
ครับ
ยาบำรุง
อ๋อ เป็นยาส่งให้ควานเอ็มนะครับผม
ส่งยามาช่วยรักษาช่วยอะไรครับ
อ๋อครับผม
เพราะ แกเคยเป็นพยาบาลมาก่อนนะครับ
ครับ
เป็นพยาบาลครับ ก็เลยส่งมาให้กลัวช้ำในกลัวอะไรเขา ส่งเคอรี่มาให้ไม่รู้ว่าถึงไหมถึงพรุ่งนี้มั้งครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ขอบคุณ FC มากๆเลยครับที่เป็นห่วงครับควานเอ็มของเรานะครับผม สุดยอดเลยนะครับ รอด
มันรอดตายเพราะว่ามีของดีอะไร
ครับ นะครับ
แทง3 ครั้งครับ
อ๋อ
แทง3 ครั้งแต่แทงโดน
แทง3 ครั้ง
แทงอัน
อายุก็ 31ซื้อเลยครับ
แต่ไม่โดน
แทงโดนซี่โครงนิดหนึ่งครับ
นี่นึงทากไปใช่ไหม
ครับ
ครับผม
มีฉากไว้ครับ
ก็
ก็ไม่เป็นไรครับต้องขอบคุณ
ครับ
FC ที่เป็นห่วงครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้ควานเอ็มหาย เร็วครับก็วันนี้ก็มาเยี่ยมอาการของควานเอ็มครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกริ่งในช่อง พังสีจันทร์คนสวยแล้วก็ ช่องอะไรครับ
ไป
น้องพลายเพชรอุทัยไอ้หนุ่มซอกกราวครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณคร
ครั
บผัม
บ จุกะ
ครับ